สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี เมื่อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับพี่น้อยเนาะครับเนาะพี่น้อยครับลูกหลานพญานาคครับพี่น้อยกับน้องพงษ์ครับ เอฟ ซี ฝันดีครับพี่น้อยเป็นฝันดีครับฝันเห็นปู่พุ่มเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าปู่พญานาคนี่แหละครับมาเกี่ยวขาเกี่ยวแข้งครับขึ้นเลขให้เห็นสามตัวจ้าๆเนาะครับ เอฟ ซี เนาะสิเป็นตัวไหนครับไปรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับพี่น้อยครับแต่บ่าวแอมเราทงนี่ขอโทรสัมภาษณ์เอาครับเพราะว่าอยู่ไกลกันเนาะครับเนาะเป็นโค้งสุดท้ายพอดีครับก็เลยต้องโทรไปหาเพิ่นครับเด็ดๆงวดนี้สิเป็นตัวไหนครับไปรับฟังกันครับสวัสดีครับพี่น้อยครับสวัสดีครับ
จ้า
ครับอุ้ย
สวัสดีค่ะ
โค้งสุดท้ายครับพี่น้อย เอฟ ซี ถามหาหลายครับ
ค่ะ
ฝันแนวไหนอยู่บ่ครับพี่น้อย
ฝันฝันฝัน
อุ้ยฝันแนวไหนครับเว้าสู่ฟังนะ
ฝันเห็นปู่ฝันเห็นปู่คือเก่า
ฝันเห็นงู
ค่ะวันนี้เจ้าที่หมองหันนั่นเพิ่นบอกเพิ่นบอกเลขเพิ่นว่าห้าเก้าเจ็ดเพิ่นว่าเพิ่นมาบอกยามมื้อแลง
ห้าเก้าเจ็ด
ค่ะห้าเก้าเจ็ด
ครับ
กับสองศูนย์หั่นน่ะ
ห้าเก้าเจ็ดกับสอง
เลขสองตัวมาสองศูนย์
ครับ
ค่ะเลขสามตัวนั่นห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าแม่นห้าเก้าเจ็ด
ครับสองตัวสองศูนย์
จ้า
เพิ่นเพิ่นมาบอก
สองตัวนั่น
เพิ่นมาบอกแนวไหนครับพี่น้อย
เพิ่นมาบอกแนวใดบ่
เออฝันเกี่ยวกับเพิ่นแนวไหนเห็นเพิ่นเป็นตัวแนวไหนครับเจ้าที่นะครับ
เป็นงูจ้ะเป็นงูมาไต่ขานี่ล่ะเป็นงูมาไต่ขา
โอ้ เป็นงูมา
ไต่เกี่ยวจ้ะ
อุ้ยสิเป็นพญานาคแล้วเนาะขันเนาะ
พญานาคแล้วคิดว่า
ครับ
ตัวแรกนั่นเป็นงูมาเกี่ยวขาแล้วซับบัดนี้ซับมันตายตายบัดนี้ไปเบิ่งมันบ่เห็นบัดนี้มีผู้เฒ่ามาบอกว่าจังไดก็สองศูนย์เพิ่นว่า
ครับผม
เอาเงินมาให้ยี่สิบบาทบัดนี้ตัวสองนี่ก็แต่ว่าบ่ขา
ครับ
บ่ขาก็เลยยังมื้อแลงก็มาฝันอีกว่าผู้เฒ่ามาหาอีก
ครับ
ก็เลยว่าเพิ่นว่าไปเบิ่งในหม้องหัวโพนนั่นเบิ่งหม้องจะอยู่นั่นข่อยอยู่หั่นเด้อเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยย่างไปอยู่ไปเบิ่งก็เลยเห็นตัวเลขอยู่หั่นน่ะมันห้าเก้าเจ็ด
อืมอยู่โพ้นนั่นน่ะ
อยู่ในหม้องโพนจ้ะมีคนจุดจุดธูปก็มีอยู่หั่นน่ะ
โอ้ ครับ
หม้องหัวโพน
ครับ
ค่ะสามตัวนั่นห้าห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ดครับ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวสิขึ้นเฮ็ดแคปหน้าจอวันที่นี่อันปู่พญานาคเพิ่นมาหาน้องพงษ์บ่ล่ะครับเพิ่นมาเกี่ยวน้องพงษ์บ่ฝันน่ะนะ
ค่ะ จ้ะ มามา
มาอยู่แม่นบ่ครับ
ฝันเห็นแต่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นมีแต่แปลงร่างเป็นงูนะ <laughs> มาหาน่ะ
โอ้ยเพิ่นเพิ่นก็เป็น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 พญานาคเนาะ ครับ
อันนี้กลางเว็นเด้กลาง มากลางเว็นได้งูสิงนี่แต่ว่ามันหักตอน ประมาณสี่โมงแลงหาเออห้าโมงนี่แหละหาสิหกโมงแล้วล่ะพากันนั่งกินข้าวมันเลื่อยไตมาต้องซ้ำแขนดิจังไดจังมาแต่ทางไหน
งู
เดือยไตขาบักน้องพงไปขวมขาเข้าไปแล้วยาก็อืม ผัวเขากำลัง สิเอาอันกระจกซับมันสิ ก็เลยว่าย่าย่าเขาในโพนเลยบัดนี้ในในจอมโพนในอันหูโพนน่ะ
ตัวเฮตัว
ก็เลยย่างไปเบิ่ง
งูสิงนี่
เห็นเป็นตัวเลขเปื้อเจืออยู่หั่น
ครับ
ผู้สิง
ครับ
ใหญ่เลยบ่าวแอมทำแขนนี่
ครับ โอ้
ข้อยเลยว่าอย่าไปเฮ็ดเพิ่นเถาะอยู่ในนี่ล่ะ
งูสิงนี่มันเลื้อยมาพันขานี่เป็นกลางเว็นนี่เป็นเรื่องความจริงเนาะ
อันนี้ ไปเบิ่งนี่ จ้ะ
คลื่นมันขาดครับ เอฟ ซี ครับ งูสิงมาเลื้อยพัน
ประมาณห้าหกโมงแลงนี่แหละบ่าว
โอ้นั่งอยู่ซื่อๆนี่งูสิงเลื้อยมาเลยบ่ครับ
จ้า จ้านั่งกำลังสิกินข้าวมันก็ห้าหกโมงแลงกำลังพากันกินข้าวนั่งบัดนี้มันก็เลื่อยไต่มามันก็ไต่ขาน้องพงเกี่ยวมาขา ก็ผ่านเข้าไปในโพนเลยไปซ่าๆได้
ครับ
เขาก็เลยไปนั่งปึ๊บครับแล้วมันไปเข้าในโพนบ่ในจอมโพนมันก็เข้าไปในจอมโพนแบบ
อืม
ย่างไปเบิ่งในหูมันเข้าไปหันก็เลยเห็นเลขตัวเลขนะหันมีคนไปจุดธูปอยู่หันนำตัวเลขนั่น
ครับ
อันนั้นคือหมู่บ้านน่ะ
ห้าเก้าเจ็ด ในความฝันนี่ก็ห้าเก้าเจ็ดคือกันเนาะครับเนาะ ฮัลโหล
ค่ะ
ครับอู้ยตรงกันเลยครับ
จ้าได้ยินอยู่จ้ะ
นึกว่าแต่บ่มีคลื่นติ ไปเฮ็ดบ้านอยู่หม้องหันเนาะสร้างบ้านใกล้สิแล้วแล้วบ่ครับ
จ้ะ
หม้องหันน่ะไปรับจ้างเพิ่นน่ะเนาะครับ
ใกล้แล้วล่ะ
โอ้ครับครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับ ห้าเก้าเจ็ดกับสองศูนย์เนาะ
กับที่ของนางที่เราจับ
โอ้ครับครับครับ
จ้า
เอามีหยังเพิ่มเติมอีกครับ
ค่ะเจ็ดกับสอง
ห้าเก้าเจ็ดกับสอง
ค่ะข้ามนี้แล้ว
โอ้ขอบคุณครับพี่น้อยขอบคุณครับ
ค่ะห้าเก้าเจ็ด ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสาธุสาธุมันหาทุกคนเด้อ
ครับ
เอฟ ซี ทั้งหลาย
ครับผมสาธุครับสวัสดีครับ
ค่ะ สาธุค่ะ
คลื่นมันก็อยากขาดๆเนาะครับ เอฟ ซี เนาะก็ขอโทษขออภัยแนวเพิ่นก็อยู่ไกลกันครับ อยู่พุ่นอยู่ทาง อำเภอ สิรินธรครับผมทั้งช่องเม็กพุ่นล่ะครับ เอฟ ซี ก็กำลังติดต่อได้เนาะครับเป็นโค้งสุดท้ายพอดีครับเป็นเจ้าที่เจ้าทางครับมาหามาบอกครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เลยครับ เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นเลขสามตัวครับ ตัวเลขของพี่น้อยเนาะครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับขอให้มีโชคใหญ่กับพี่น้อยน้องพงษ์ลูกพญานาคครับ เอฟ ซี เลขสามตัวเด็ดๆครับโค้งสุดท้ายแล้วครับห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ดครับเลขสองตัวนี่เป็นสองศูนย์สองศูนย์ครับ เอฟ ซี วันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อครับงวดนี้มีโชคใหญ่ครับห้าเก้าเจ็ดตัดเลนครับสองตัวสองศูนย์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนะไม่เด้อครับมื้อนี้สิพาไปเบิ่งของดีครับ เอฟ ซี มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ